นี่ค่ะสุกแล้วค่ะได้ที่แล้ว นี่ สุกแล้วค่ะข้าวปาเอญ่าหรือข้าวผัดสเปนนะคะ นี่ก็สุกแล้วซีฟู้ดก็สุกแล้วก็ไปข้างใน นี่ ข้าวผัดวันนี้เรามาทำข้าวผัดสเปนกันนะคะ มีแบบนี้เลยสำเร็จเลยเราซื้อมาจากร้านโอเคซอปเนี่ยค่ะดูทำตามวิธีอ่านตามวิธีก็ทำได้ค่ะ เครื่องมือของเราเอาแค่นี้ป๊าป๊าขอกินทานแค่เนี้ยวันเนี้ย ขอทานแค่นี้ เรามีเครื่องสำเร็จแล้วไม่มีน้ำซุปสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็ดูตามวิธีนี่ นั่นแหละ เดี๋ยวมาทำข้าวผัดสเปนกันค่ะข้าวผัดสเปนเดี๋ยวจะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยว ดูกันนะคะข้าวไว้แล้วก็จะเทน้ำอันนี้ลงไปสำเร็จนะคะวันนี้ซื้อแบบสำเร็จมา แม่ใช้มือกล้องข้างเดียวอ่ะ สติอัดไม่ถนัด อ่าเทลงไปเลยค่ะให้มันดูดน้ำเลยนะคะมันดูดซึมน้ำเข้าไปเลย ไม่จังเบาๆหน่อยสิลูก เดี๋ยวแม่แม่ใส่ไปหน่อยนึง เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มเติมอีกเดี๋ยวมันจะแฉะเกิน แม่ก็จะคนไปเรื่อยๆนี่ ให้มันซึมน้ำก่อนมันดูดน้ำก่อน มันดูดเข้าไป เดี๋ยวเราค่อยใส่ซีฟู้ดอีกนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันกุ้ง หอย มานี้ใบซีโค นี่เรามีแค่นี้ใส่ซีฟู้ดลงไปนะคะใส่ซีฟู้ดลงไปอย่างละ ทีละนิดหน่อยนะ ทำหน้าให้สวยๆนะคะแป๊บนึงเนี่ยก็แบบเนี้ยเหมือนตัวอย่างแบบนี้ ก็จัดแล้วแต่จัดนะคะจะจัดยังไงก็ได้นะให้สวยงามเนี่ยให้น่าทานเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง โรยหน่อย โรยหน่อยใช้มือไปนิดหน่อยไม่เป็นไรเฮ้ยชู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 โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะเอาไฟดับสักหน่อยเอ้ยเดี๋ยวมันเปิดใหม่ โอเค เบานิดหน่อย เนี่ยประมาณนี้จัดเรียบร้อยแล้วนะคะซีฟู้ดอยู่ข้างล่างเต็มเลย เดี๋ยวแม่จะ ไอ้นี่อีกเติมน้ำอีกแป๊บนึงนะคะ แม่จะเติมน้ำอีก เติมน้ำ ก็ตั้งไฟอ่อนเลย ไม่ใช่น้ำน้ำซุปนั่นแหละ เติม นะคะ โอเคสวยงามนั่นแหละ เราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้สิบห้านาทีสิบนาทีหรือสิบห้านาทีนะ เดี๋ยวเราให้ซีฟู้ดสุกก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูกันค่ะ น้ำก็จะแห้งแล้วนะคะ เรารอให้น้ำแห้งไปเลยค่ะ ดูดน้ำเข้าไปเลยนี่ เนี่ยน้ำของเราแห้งแล้ว ต้องให้แห้งสนิทกว่านี้แล้วแต่นะคะ บางคนก็ชอบแบบแห้งเลยนะคะ จนเกรียมเลยค่ะ ข้างล่างจะเป็นข้าวนะคะ ข้าวต้องรอให้ข้าวเกรียมไปเลย เหมือนไหม้อะ แต่มันก็ไม่ใช่ไหม้อะ นั่นแหละมันจะอร่อยนี่ น้ำแห้งแล้ว เมื่อก่อนน้ำเยอะใช่ไหม น้ำลดแห้งแล้ว เนี่ยได้แล้วค่ะ ข้าวปลาปาเอญ่าหรือข้าวผัดสเปนนะคะ ใครชอบซีฟู้ดอันไหนอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ ผักตามใจชอบนะคะ โอเค เดี๋ยวไปทานข้าวกันเลยค่ะ